สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องแนวทางนะครับหวยรวยทุกท่านกันเลยนะครับอ่ะมาพบกันนะครับสำหรับในวันที่ 22 นะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงให้เนาะแต่ว่าก็วันที่ 20 นี่ก็เข้าอยู่นะ2หวยนะครับเนาะ2นอยนะฮะก็มาดูวันนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับในฮานอยนะครับแนวทางแรกก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์ ช่วงนี้นี่เข้ายากจากเนาะลาวสตาร์นะฮะลาวสตาร์นี่ก็วันนี้ ก็ให้ไปนี่มันมักไปออกเลขใกล้เคียงเนาะลาวสตาร์อย่างเช่นให้4ไปมันก็มา5ให้5มันก็มา6นะครับแบบเนี้ยนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันให้ไป2นะครับกับในเด่น3เด่น2เด่น3นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน26 27 24แล้วก็25นะครับสลับในเด่น2ส่วนในเด่น3นะครับก็จะเป็นในที่ใน38 39 34นะครับแล้วก็จะเป็นในที่35นะครับสลับในชุดในเด่นนะครับในเด่น2กับเด่น3นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ถูกนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะส่วนนะครับในที่ใน3ตัว ใน3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ใน7 2 7 6 3 8นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน3 3 9นะฮะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับและนี่ก็จะเป็นแนวทางแรกนะครับสำหรับในลาวสตาร์นะครับก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ ในฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้นี่ก็จะให้ไปนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในเด่น1กับ0เนาะ ก็เมื่อวานนี้ออก85นะครับแล้วก็48เนาะ จับคู่นะครับในวันนี้ก็จะเป็นในที่ใน19 19 17 16 12 13 14แล้วก็18นะครับสลับในชุดในเด่น1หรือใครชอบในเด่น1นะครับก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้นะครับแค่ในชุดในเด่น1ก็ได้นะครับส่วนนะครับในที่ใน0แล้วก็จะเป็นนะครับในที่ใน0 1 0 9 0 7 06 02 03 แล้วก็จะเป็นในที่ใน 04 นะฮะจะเป็นในเด่น1ไหมที่จะมาหรือจะเป็น0นะที่จะออกนะครับก็ขอให้ถูกนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในแนวทางของในวันนี้นะครับสำหรับฮานอยพิเศษ3ตัวเป็น4 4 1 9 1 0 9นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน0 0 6นะครับเนาะอ่ะ3ตัว3ชุดนะครับติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับต่อไปเป็นฮานอยปกตินี่วันนี้ให้ไปในที่ใน9กับ8นะครับ เด่น9เด่น8เนาะเมื่อวานนี้ออก18ก็อาจจะออกเลขเดิมก็ได้เนาะนะฮะ จับคู่ไปในที่ใน90 92 97 91 93 94นะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ใน95นะครับสลับในชุดเด่น9แล้วก็ขอให้9มีแล้วกันนะหรืออาจจะเป็นในที่ในเด่น8แล้วก็เป็นในที่ใน82 87 89 83 84 85นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน86นะครับสลับในชื่อเด่น8อาจจะเป็น9ไหมที่จะออกนะครับหรือจะเป็น8ที่จะมานะครับหรือจะเป็นเลขเดิมนะครับก็อาจจะออกเลขเดิม81ก็ได้เนี่ยเนาะคิดอะไรไม่ออกอ้าวซื้อเลขเดิมนะใช่ว่าไม่เคยออกเลขเดิมออกเลขเดิมบ่อยนะฮานอยปกตินะครับ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน7 9 0 5 8 7นี่ครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน4 8 9เนาะ3ตัว3ชุดนะครับติดไว้รายการนะฮะจะเป็นนะครับในชุดไหนถ้าชอบ2ชุดนี้นะผมชอบในชุดที่มี8นะคิดว่า8น่าจะมาอีกวันนี้ นี่หรือชอบ8เหมือนผมนี้ก็ซื้อติดไว้แค่ในชุดในเด่น8ก็ได้ ก็อย่าลืม81ด้วยนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นใน VIP วันนี้ให้ไปในที่ใน1กับ0นะครับในเลขเด่น จับคู่เป็น19 18 15แล้วก็10 14 13แล้วก็จะเป็นในที่ใน11นะครับสลับในเด่น1ก็ขอให้มีแล้วกันนะครับจะเป็น1ไหมที่มาหรือจะเป็น0นะก็จะมีใน09 08 05 03 04 07นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน06นะครับสลับในชุดเด่น0แล้วจะเป็น1ไหมที่จะออกหรือจะเป็น0ไหมที่จะมาในวันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ออก1217เนาะ ก็อาจจะออกเลขเดิมก็ได้1217นะครับ VIP เมื่อวานนี้ออกนะครับ ส่วนใน3ตัว VIP วันนี้นะครับให้ไปในที่ใน8 819 110นะครับแล้วก็จะเป็นนะครับในที่ใน4 03เนาะ3ตัว3ชุดนะฮะหรือจะติดแค่2ตัวไว้นะครับก็ได้เนาะ ติด3ตัวไว้ก็ไม่แน่นะ เผื่อฟุกนะแต่โอกาสเข้ามันมีน้อยนะครับ3ตัวเนาะ นะก็ให้มือนี้แหละฟุกเขาผู้ได้ซื้อไว้ก็ค่อยถือ3ตัวเด้อนะครับ น้อยรวมจับได้3น้อยนะครับวันนี้ให้ไปในที่ ในเด่น8ครับกับเด่น5เนาะ8กับ5 8กับ5มาดูช่วงนี้ นะครับจะพูดก็ให้ไปในที่ใน8 6 8 4 8 9นะครับแล้วก็จะเป็นในที่8 2นะครับสลับในเด่น8น้อยรวมนะครับส่วนใน5 5 3 5 2 5 1นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน50 3ตัวชุดเดียวนะครับ3ตัวชุดเดียวก็ อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะฮะ3ตัวชุดเดียวก็จะเป็นในที่ใน2 5 3ก็อย่าลืมนำไปตัด2 5หรือ2 3หรือ5 3นะครับและนี่ก็จะเป็นแนวทางทั้งหมดนะฮะของในวันนี้นะครับแนวทางฮานอยของวันที่22นะครับวันพฤหัสนะเมื่อวานนี้ใครที่ ไม่ถูกหวยลาวไม่ถูกหวยฮานอยวันนี้นะครับฮานอยก็ขอให้แตก3นอยเลยแล้วกันนะครับแตก3นอยเลยเด้อนะครับในวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะครับเราอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ